สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับออมออร่านะคะวันนี้ออมก็จะพามาบำรุงไม้ดอกไม้ประดับนะคะเพิ่มวิตามินต่างๆให้เขานะคะด้วยสูตรง่ายๆกันเลยค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ วิธีทำนะคะเราก็จะใช้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะเราจะใส่ลงไปในน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเขาก็จะมีวิตามินต่างๆมากมายเลยนะคะสามารถนำมาบำรุงบอนสีของเราได้ค่ะ เราก็จะราดรดไปบริเวณโคนต้นนะคะสูตรนี้เราก็ควรใช้ สัปดาห์ละ สองครั้งค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ